และนี่คือจิตวิทยาสาย dark ในการที่คุณจะขออะไรกับแฟนก็ได้ครับเหมือนยักษ์จินนี่เลยนะครับนั่นก็คือการที่คุณเนี่ยเริ่มขอจากของสิ่งเล็กๆครับเช่นอาจจะขอให้ช่วยเลือกสีปากกาให้หน่อยได้ไหมนะครับใน step ต่อไปคือซื้อปากกาให้หน่อยได้ไหมนะครับใน step ต่อไปคือให้เลือกสีเสื้อผ้าให้หน่อยได้ไหมใน step ต่อไปคือขอซื้อเสื้อผ้าตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมนะครับใน step ต่อไปคือคุณขอจากเรื่องเล็กๆครับแล้วมันจะค่อยๆขยายไปเรื่องใหญ่ๆทีละนิดทีละนิดแต่ถ้าวันนี้คุณขอสิ่งใหญ่เลยได้ไหมคนมันจะไม่ให้ครับการที่คุณจะขออะไรก็ตามแต่มันต้องทำให้เขาผูกพันก่อนหรือทำให้เขารู้สึกว่าได้ช่วยเหลืออะไรเรามาทีละเล็กทีละน้อยก่อนครับแล้วค่อยขยับไปถึงสิ่งใหญ่ครับสิ่งนี้จะทำให้สมองมีแนวโน้มอยากช่วยเหลือเรามากกว่าครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ